เรียบร้อยแล้วจ้าส้มต่อน2 โลพร้อมที่สิมอบให้ลูกค้าแล้วจ้า
เรียบร้อยแล้วไปกินข้าวบัดนี้ซอยจุต่อเฮา มาพบมาพ้อครับนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมมาเจอกับแม่น้องอีกแล้วครับผม
สวัสดีจ้า
ครับผมโอ้โหมื้อนี้เนื้อคืองามเลยคุณแม่
มื้อนี้เนื้องามงามยายน้องเสียส้มต่อนให้ FC จ้า
FC เพิ่นสิมาเยี่ยมมายามอีกแล้วบ่
จ้าเพิ่นมาสั่งไว้ว่ามื้ออื่นสิมาเอา
โอ้โห
ส้มต่อน2 กิโลยายน้องก็สิจัดให้เพิ่นจ้า มื้อนี้ลูกค้าออกจากร้านค่ำยายน้องก็เลยสิเฮ็ดส้มต่อนให้พี่ให้น้องเบิ่ง จ้า มันค่ำแล้วมันไปออกนอกบ่ได้ว่าสิพาพี่น้องไปกินข้าวอยู่นอกลูกค้าไปบ่ได้เนาะ
บอกง่ายๆมื้อนี้ เฮาสิรีวิวเตรียมสูตรเลยแม่นบ่
จ้า
รีวิวให้ พี่น้องทั้งบ้านเบิ่งว่า วิธีการเฮ็ดส้มต่อนแบบสุดๆเป็นจังไดเนาะ
จ้า
แซ่บๆนัวๆนะครับผมมาอันดับแรกได้เนื้ออันนี้เขาเอิ้นเนื้อหยังคุณแม่
จ้า อันนี้มื้อนี้ยายน้องได้เนื้อสะโพกมาจ้าบางมื้อก็ได้เนื้อสันมา
โอ้เนื้อสะโพกงามๆเลย
จ้าเฮาสิเอาแต่เนื้อล้วนๆจ้าเฮ็ดส้มต่อน
ว้า
คือบ่เฮาบ่ต้องทอดบ่ต้องปิ้งนะ
โอ
กิน้ดิบเลยนะเพราะ
เนื้ออย่างอื่นเฮาเฮ็ดได้บ่คุณแม่
เฮ็ดได้จ้าว่าแต่บ่ติดมันคันติดมันเฮาสิมันสิต้องทอดสิต้องปิ้งแป้งสั่นนะ
บ่ อ๋อคันมันคันเฮาบ่ปิ้งไฟเนี่ยก็คือเฮาไม่กินดิบเลยเนาะ
จ้ะอันนี้สูตรกินดิบเฮาบ่ต้องติดมันจ้ะ
อ๋อเป็นเนื้อสะโพกหรือเนื้อไอช่อนก็ได้เนาะ
จ้ะ
งามๆเนื้อสันก็ได้บ่คุณแม่
จ้ะงามๆ
คันเนื้อสันได้บ่
เนื้อสันก็ได้จ้ะ
อ๋อนี่คือ
เอาเลือกเอาแต่หมองมันบ่ติดมันนะ
บ่ติดมันบ่มีพังผืดเลยบ่เนื้องามๆเลย
นี่ให้มันเนื้อ ล้วนๆจังซี่จ้ะ
อ๋อ
เดี๋ยวยายน้องขอเวลาหั่นก่อนเด้อ่
เฮาหั นตอนทำนี้แล้วได้บ่คุณแม่
จ้ะเวลาเฮา หั่นไปมันก็สิ หน่อยลงหน่อยลงจักหน่อย
ท่านผู้ชมทางบ้านอาจสิเข้าใจว่าส้มฟักกับส้มต่อนนี่คล้ายกันบ่
พอเฮา คั่นคล้ายๆกันจ้ะแต่ว่าส้มต่อนมันใส่กำลังหลายกว่า
โอ้ส้มต่อนใส่กำลังหลายกว่า
ใส่เครื่องปรุงหนักกว่า
โอ
เพราะว่าเนื้อมันสิบ่ได้
้ กลัวมันสิเข้าเครื่องมันซั่นเถาะแม่นบ่
เน่า จ้ะ เนื้อจ้ะ
ส้มต่อนนี่มันตอนใหญ่เด้ มันต้องเพื่อมันสิเข้าเครื่องเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ดังนั้นเครื่องเขาสิหนักกว่าว่าซั่นเถาะ
จ้ะ
ส้มฟักนี่มันก็สิเป็นละเอียดอยู่แล้วเข้าเครื่องง่ายกว่าเนาะ
จ้ะ เอาเครื่องง่าย
เอาจัดไป
เดี๋ยวขอเวลาหั่นให้มันแล้วกันนะจ้ะจังค่อยไปเบิ่งตอนคั่นส้มเด้อ
ครับผม หั่นเรียบร้อยครับผม ใบตองเขาก็ตากเรียบร้อยแล้วคุณแม่เนาะ
จ้ะตากให้มันอ่อนจ้ะเวลาเฮาเฮ็ดมัดไปมันจังบ่แตก เวลาเฮาห่อใส่ส้มมันจังบ่แตก
อ๋อ ใบตองนี่ใบตองกล้วยน้ำว้าเนาะ
จ้ะ
โอเคครับ
คู่มือนี่ตองกับแพงแพง <laughs> วัตถุดิบมีแต่อย่างแพงๆจ้ะ
ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะ
จ้ะ
อันนี้เนื้อจักโลคุณแม่
เนื้อ2 โลจ้ะ
โอ้ ใส่กัน
กระเทียม กีบน้อยก็กีบใหญ่อ่ะ
2 ขีดแม่นบ่
จ้ะแกแล้ว2 ขีด ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วให้แล้วเข้าไปมันเย็นแล้วก็ จะปั่นหนึ่งจ้ะ เนื้อ2 โลเกลือ3 ช้อนจ้ะ ชูรส ช้อนโต๊ะจ้ะ
กระเทียมทุบแล้วคุณแม่นี่
จ้ะกระเทียมทุบเรียบร้อยแล้วจ้า
เรียบร้อยแล้วเนาะโอ้แกะมาเรียบร้อยเดี๋ยวน้องเดียวเพิ่นแกะ
จ้า
ข้าวเหนียวหนึ่งครับปล่อยให้เย็นเนาะ
จ้า
นี่แหละตัวเร่งปฏิกิริยาให้เพิ่นเปรี้ยว เกลือ ใส่ไปแล้วเรียบร้อย ผงนัวนี่ขาดบ่ได้บ่คุณแม่
จ้า
เอา คั่นคุณแม่บาดสวมถุงมือ ให้ถูกสุขอนามัยครับผม
คั่นยายน้องสิคั่นจนให้เนื้อมันเหนียวตุ้ยตุ้ยพุ่นแล้วหอมห่วยห่วยพุ่นแล้วจังค่อยสิห่อได้
ครับผม เนี่ยคั่นทั้งที่ไปเรื่อยๆคุณแม่
จ้า
ให้เครื่องต่างๆมันเข้ากันเนาะ
จ้า
สำหรับคนที่เฮ็ดบ่เป็นก็ สามารถที่จะโทรมาถาม นายฮ้อยหรือเจ๊นงได้เนาะ ว่าวิธีการเฮ็ดจังใด
ถ้าเนื้อ
อัต
โลเดียวเราก็ต้องลดปริมาณลง
ราส่วนให้มันได้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
คันอัตราส่วนบ่ได้มันก็สิเน่าเด้เนื้อแม่นบ่
ถ้าเนื้อ จ้า จ้า
ดังนั้นเราจะต้อง วิธีวิถันช่วงนี้จักหน่อยเพราะว่าเพื่อให้ เนื้อ มันได้อัตราส่วนกับเครื่องครับผม
สำคัญเนื้อเฮาคั้นส้มต้องเนื้อสดจ้า
เนื้อสดเนื้อไหม้ว่าซั่นเถาะ
ส้มตอน จ้าสดบ่ให้
บ่ว่าเนื้ออันแช่เย็นมาเด้แม่นบ่เป็นเนื้อใหม่ๆเลยครับผม
จ้า แซ่บดี
และเลือกเนื้อให้เป็นด้วยเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
เนื้อส่วนใดเอามาเฮ็ดแบบใดแบบใดน่ะนะ นี่แหละ เป็นวิธีการถนอมอาหารแบบอีสานมาเฮา สมัยตะกี้เพิ่นเอาใส่โอ่งใส่ไหไว้ตัว
นี่ละกามเป็นมันมัดเกนุ่ง
แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ด
<laughs>
เพิ่นเฮ็ดตอนใหญ่กว่านี้เด้ เฮ็ดไปกินหน้าหนาวเนาะเพิ่นสิเอามาปิ้งมาหยังได้แล้วนะ
คันเฮาใส่ไหใส่กระปุกเอาตอนใหญ่ก็นี่ก็ได้แต่เฮาใส่ใบตองเอาส่ำนี้กำลังพอดีจ้ะ เฮาคั่นไปมันก็สิค่อยน้อยลงไปเล็กๆ
แม่น แต่ว่าคุณแม่ทุกมื้อนี่มันมีตู้เย็นเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
บ่ต้องห่วงเลยเก็บได้เป็นปีก็ได้เด้ เฮ็ดเสร็จแล้ว
มันบ่ฮอดปีดอกสองมื้อมันก็หมดโลด
เอาเข้าตู้เย็น แม่นบ่
<laughs> เห็นแต่ว่ามื้อเดียวหมด
มันเบิดย้อนมันเป็นกับแกล้มแม่นบ่
<laughs>
ยิ่งทุกมื้อนี่ ถ้ามีตู้หยอดตู้เย็นครับผมเอาเขาได้ตู้เย็นไว้เอามากินเทื่อละนิดเทื่อละนิดกัน โอ้ยกินได้โดนครับผม บางคนก็ไปทอดได้ครับน้องคุณแม่เนาะบางคนก็ไป
จ้ะ
ไอ้ปิ้งกิน มกใส่ใบตองปิ้งว่าแต่เพิ่นว่าแซ่บ แต่ จังแม่ห้อยครับยายน้องนี่ประทานโทษครับผม
ถือไฟบ่ได้
ครับผมถือไฟบ่ได้ครับ
พิษกระบูน
แม่น นี่ครับผม โอ้หอมหอมหอม
เริ่มเหนียวแล้วจ้ะ
ขั้นนี้ต้องขั้นเหนียวเลยบอกคุณแม่
จ้ะ
อ๋อ อาจจะมีเสียงรถเสียงลาจังหน่อยครับผมเพราะอยู่ข้างถนนครับผม
เดี๋ยวขันไปจักหน่อยกันให้มันเหนียวตุยยายน้องจะมาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งก่อนจ้ะ
ครับ เบิ้งขั้นสมจนกล้ามเป็นมัดๆเลยครับผม เบิ้งครับผม
ต่อยมวยได้เลยล่ะยายน้อง
ครับผมล่างไอ้เผือกวิธีสารมาเจอแล้ว
สวัสดีจ้า จ้า
เฮ็ดสมเรียบร้อย
จ้า
จัดการโจ้บานนี่มาเบิ้งเนื้อโจ้บานนี่โอ้โห
พ่อคือบ่หัน
บาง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  นี่ไอ้นี่เป็น เนื้อไอช่อน
นี่เนื้อเสือ
ปฏิหารย้อนเนื้อเสือ
บางอย่างไรมันบ่มีดมันบ่แม่นมีดประจำตำแหน่งไอ้น้อง นำมันโหลด นี่ อ่ะ
ผมลำ
จัดไปนี่ละของมาเกน้อง <laughs> 30 จีบ ยำพวดพวด เออ หอมขี้เพียเด้ <laughs> อยู่บ้านนอก จับมาสั่นพึบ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 ออก กินได้เลยอ่ะพ่อ ไป
หั่นไปพร้อมกินไปน้ำมันจะกินบ่เบิดเป็นเงียน
โอ้ เอาจาก2 ตอน 3 ตอนก่อนแม่เนาะ
พอ อยู่บ้านเฮาตั้งนี่แหละตั้งนี่แหละจังซี่ล่ะคนสั่น
สั่นแล้วเลยเตะ
ฮอดบ่ล่าง เพิ่นว่ามันบ่หอมมาเด้อ มากินข้าว
<laughs> มากินข้าวกินข้าว
ซอยจุ นั่ง
<laughs> เย็นมาก็นั่งจูจีกันกินข้าวอยู่นี่แหละ เบิ่ง
มามา
เอามาเต็มที่เลย
ตามด้วยประกอบผม ผม เฮ็ด ไว้ต้อนรับลูกค้า ต้องตั้งออเดอร์ได้มื้ออื่นมาอ๋อ
เบิ่ง เข่าสองตายาย
กลับแล้ว
มาละ อืม
เอาหนูมา
อืม
ร้านนมหวานกินด้วยไหม ข้างๆกันร้าน ข้างๆไปพุ่นครับเป็ดย่างข้างๆมานี่ครับขนมหวานครับผม เนื้อเสือหั่นแล้ววะใช่ไหม
หั่นแล้ว
ที่ไหนปลาเจียกมากกุล่าผ้ายาม
ห่วยสีเขาโกนเลย
โอ้ ใหญ่โพดท่านผู้ชม เผาเลยได้มันคนหนุ่มคนสาว แต่เป็นเด็กน้อยนี่ห่วย
ยายน้องได้บักเขือคืนมา
ย่านตอนน้อยวะ ไปซอยให้ตอนน้อยสั่งหลุด
บักเขือคืนกับแก้วขมมันคือเขากันไงเดี๋ยว มันบักคืนแห้งมันกรอบนะ
เนื้อพวกนี้สิ เนี่ยจังเนื้อนี่ เฮ็ดเนื้อเข้มได้อะแต่บ่เฮ็ดสม
จ้า เป็นเนื้อเข้มตักเนื้อเดียวก็ได้แซ่บ
แต่เฮ็ดสมบ่ได้
จ้าเฮ็ดสมกับมิตรทอดกับปิ้งจ้ะ
มาครับคือเฮ็ดสมแป๊บเดียวนะ แล้วก็เฮามาทอดเอา โอ้มื้อนี้เนื้อเสือนี่เป็นเนื้อบักพร้าวเด้ แซ่บๆมันน่ะนะ มันพลอยนะครับ
มันสดต่อ อืม
อันนี้ แอลกอฮอล์ใส่น้ำบักนาว โอ้ เข้ากัน บรรยากาศจังสิ
เจอมาละยายนุ่งมันก็เรียบร้อยแล้วล่ะ
ไม่ยังอยู่บ่
โควิด อืม ยอดประกอบ
ว่า30 กีบนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาไหมขอมา มามา คนเจ้าอย่าน้อง ในหอย
เป็นของทางแบบนี้เหรอ โอ้
ว่าตับหวานดีดิมันพอ
มัน เนื้อเสือกระแสบ เนื้อเสือมันดีเลย เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า นี่เนื้อเสือ เนื้อเสือวันนี้เฮ็ดเสือสลุงไฟกระแสบเลย
งาน
เสือสลุงไฟหรือไม่ย่าง
บางมือ
ย่างจุเลย
บางมือก็เนื้อเดือด
บางมือเสือเถ่า สองนะ
แซ่บไปยัง เอา
ยัง อิ่มเดียว
ขึ้นเอาขึ้นเอา เป็นตับง่ำเกินหัวเยอะจุ
มันบ่ว่าง
ผมเป็นงาน
โทรไปกับรับสาย จะเป็นนี่อย่าง ธุระ หลาย คุณนาย เนี่ยข้าวมันเนี่ย เสร็จแล้ว ตามด้วยพริก
ตอนหน่อยๆเถาพอเห็นแต่พอแล้วกินโอ้ยอยากน้ำเหล้าเนาะ มันคืออึดก็อยากอะแต่ต้องหน่อย บ่มี
โอ้ยมันเบิดตั้งแต่อยู่ในเขียง
บ้าง
เบิดตั้งแต่เขาขาเขาที่แหวะเอิกมันกันเนี่ย แหวะปั๊บ มีดปาดเอาเลยข้าว
ได้ซ้ำนี่ก็โอ้ยเราแสบหลายหลายเถาพอน่ะเราอยากเรามัก เจ๊น้องก็ไปนั่งหลอยกินเทน้อยๆ
เขียนปั๊บก็จะ พวกลากก็ลากได้ พวกจอบลากก็ลาก กินความลากน้ำมวนกุ๊บเทพบ้านเฮา
บักสตอ
ตะกี้ ในหอยสร้างๆ เดี๋ยวนี้เริ่มฮักมันแล้ว
เริ่มกินไปแล้วมัน กินก็ตำหุง
มา ตะกี้ ไอ้ว่างสตอไว้ข้างหน้าโอ้ตั้งหลัง
วันใช้ตำหุงเนาะ
มื้อนี้ บ่เน้นการกิน ไปเน้นวิธีการเฮ็ดส้มต่อน เนาะรีวิวการเฮ็ดส้มต่อนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง วิธีการเฮ็ดแบบละเอียดจังหน่อยแต่ละเอียดแบบนายฮ้อยเผือกกับยายนงเด้อบ่แม่นละเอียดแบบวิชาการเด้
จ้ะ
เป็นลักษณะของแบบบ้านๆครับผมดังนั้นท่านผู้ชมทั้งบ้าน ต้องเข้าใจก่อนว่า รสชาติหรือความเหมาะสมของสัดส่วนอาหารเนี่ย ให้พี่น้องพิจารณาเอาเอง
จ้ะ
เนาะ
อย่าลืมชิมนะจ้ะ
การไปได้กินแล้วอาจจะถูกอกถูกใจหรืออาจจะบ่ถูกอกถูกใจก็ว่ากันไปอีกเทื่อนึง อัตราส่วนนี่บ่ได้ตายตัวเด้
จ้ะ
แต่ฮู้ว่าได้ซ้ำนี่
จ้ะ
เฮ็ดซ้ำนี่
สำหรับรสชาติยายน้องกิน แบบนี้
แม่
ลูกค้าบอกว่าพอดี
กินบ่
อิ่มแล้วมัน
บ่
ยายน้องกินไม่ยากหรอก เงาตบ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 แล้วก็แล้ว
เอาละสำหรับวิธีการเฮ็ดส้มต่อนก็ เรียบร้อย
จ้า
ปิดท้ายโดยการไม่กินจุให้พ่อพี่น้องก็ได้คิดฮอดกัน
จ้า
ฝากความคิดถึงคุณฮอดทุกคนนะครับเด้อที่อยู่ไปบ่สบายเรื่องโควิดก็ขอให้หายไปไว อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนแหละ ทุกคนต้องเผชิญเบิดปัญหาพวกนี้ค่อยแก้ไป
บอกว่าส้มต่อนต้องมาหับออกเอง เขาไม่ได้ส่งยายมันเสียกลางทาง
แม่น เฮาบ่รับออเดอร์ ที่จะสั่งว่าคือว่าเป็นลักษณะที่ว่ามาปุ๊บเอาปั๊บบ่รับครับผมเพราะว่า ของเฮานี่เฮ็ดใหม่เฮ็ดสดเฮ็ด แล้วก็ส่งพร้อมเลย ข้ามมือหนึ่งแค่นั้น บ่ได้ 2-3 มื้อ
ลูกค้ามารับเอง
มาลูกค้ามารับเองแล้วก็บ่ส่งครับผม
แต่มากินข้าวกับมารับเองก็เลย
แม่ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนดูแลครอบครัวดูแลตัวเองและดูแลคนรอบข้างนะครับเนาะจะถิ่มจะปากันครับผมย่ำทุกย่ำยากสวัสดีครั
สวัสดีจ้าโอ้แซ่บหลายจุ
บบ๊ายบายครับผม
<laughs>